ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ หลังจาก สำรวจความเสียหายของพี่ของน้องทุกคนทุกท่านแล้วนะครับ ที่บ้านหนองอีไทยนะครับ ก็ได้ไปร่วมงานบวชของหม่อมถังนะครับ อยู่ที่วัดป่านอะไรนะครับ หม่อมถังนี่เพิ่นบวชแล้วนะครับ ในช่วงสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับได้10 มื้อเพิ่นก็สึกออกไป หลังจากนั้นนะครับ เพิ่นก็อยากบวชอีกเพื่อสิมาบวชเข้าพรรษานะครับ ซึ่งก็นำความดีอกดีใจมาให้ กับแม่ของท่านนะครับพร้อมกับน้องชายแล้วก็เลยบอกญาติพี่น้องเนี่ยมาร่วมกันนะครับบ่หลายนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ การบวชนี่ก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังนะครับ เมื่อจิตใจพร้อมร่างกายพร้อมนะครับ ก็ได้นิมนต์อุปัชฌาย์ คือท่านพระมหาจันดีนะครับ รักษาการเจ้าคณะอำเภอไพรบึง มาเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ที่วัด ศรีสุขสวัสดิ์หรือบ้านอะไรนะครับ ที่โบสถ์วัดศรีสุขสวัสดิ์ รู้สึกว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็ขออนุโมทนาหลายๆเด้อหม่อมถัง ให้ตั้งอกตั้งใจในการที่จะบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนะครับ ในช่วงบวชนี่นะครับ คุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านที่ร่วมอนุโมทนาก็สิได้บุญหลายขึ้นนะครับ เพราะว่าการบวชแต่ละคนแต่ละท่านก็หวังอยากจะได้บุญได้กุศลนำนะครับ ว่าไปฝึกหัดขัดเกลาในช่วงที่บวชอยู่นะครับ คือการบวชเนี่ยก็คือการเสียสละนะครับ เสียสละทุกอย่างนะครับ บ่ถ้าเฮา อาจสิเป้าหมายของแต่ละคนบ่คือกันนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของการบวชก็คืออย่างน้อยๆก็เป็น ในลักษณะของความเสียสละ เสียสละทั้งโลกนะครับ อันใดที่เป็นทั้งโลก ก็ หยุดไป บางคนบางท่านก็ หยุดได้หน่อยได้หลายก็แล้วแต่นะครับ เมื่อบวชแล้วญาติพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็ได้กราบไหว้ร่วมอนุโมทนานำกันนะครับ ผมเองก็รู้สึกว่าดีใจนำนะครับหม่อมถังนี่เพิ่นก็ มาอยู่บ้านเพิ่นก็ได้ซอยนั่นซอยนี่ซอยการซอยงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ความดีของเพิ่นนะครับ คาดว่ามาอยู่วัดก็คือสิซอยวัดซอยวานะครับ รักษาความสะอาด เป็นที่พึ่ง ของเจ้าอาวาสนะครับ แล้วก็ซอยเหลือกิจการงานต่างๆ ให้วัดมีโอกาสได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวัดต่างๆเนี่ยจะขาด พระภิกษุสามเณรบ่ได้นะครับ หรือถ้ามีพระภิกษุสามเณรแล้วบ่รักษาความสะอาดมันก็สกปรกอยู่หั่นแหละครับ เพราะว่าความเสียสละจากการที่ได้เข้ามาบวชเนี่ยถือว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ ได้ใส่ ช่วงหนึ่งช่วงใดที่น้อยหลายก็ตามนะครับ ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับส่วนรวม ครับเพราะว่าชาวบ้านทั่วๆไปนี่ก็บ่ได้มีโอกาสเข้าไปวัดดุปานใดนะครับ เมื่อผู้อยู่วัด ได้ทำหน้าที่ ทำวัดสวดมนต์ รักษาความสะอาดบริเวณสถานที่ได้ดีแล้วนะครับ ชาวบ้านเห็นก็จะเกิด ศรัทธาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อนี้ก็หวังว่าพี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็คือสิร่วมอนุโมทนานะครับเนาะ ก็หม่อมถัง นะครับ ให้เพิ่นได้อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ ญาติโยมแต่ละคนแต่ละท่าน ก็คือสิใส่บาตรทุกเสาร์นะครับบ้านเฮานี่ก็ใส่บาตรกันดีนะครับ พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านก็ คิดว่า ยึดมั่นในพระพุทธศาสนา นี่หม่อมถังเพิ่นตั้งอกตั้งใจเห็นแม่เพิ่นแล้วรู้สึกว่าดีใจแฮงนะครับน้องเพิ่นก็ประพฤติปฏิบัติดีนะครับก็ คิดว่าก็คือสิเป็นที่พึ่งพาอาศัยของวัดบ้านเฮาไปเรื่อยๆนะครับอยู่ได้โดนส่ำใดก็บ่ว่าดอกครับ ถ้าเฮาอยู่ไปบ่ได้สร้างความเสียหายบ่ได้เอารัดเอาเปรียบวัดนะครับ เสร็จแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลก็ถือว่าจบนะครับ ฉะนั้นอนุโมทนาหลายๆเด้อหม่อมถังเด้อ